วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดำน้ำนะครับมีเวลาดำน้ำเพียงแค่2ชั่วโมงนะหลังจากที่ไม่ได้ดำน้ำมาหลายวันนะครับเนื่องจากว่าพายุเข้านะช่วงนี้ฝนตกหนักพายุเข้าลมแรงมากเลยนะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือฝูงปลาโฉมงามที่เยอะมากๆเลยนะและเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับพวกเราก็มาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้กันไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมก็ได้เตรียมของเตรียมอุปกรณ์ที่จะออกจากบ้านแต่ตอนเที่ยงตรงนะครับก็เป็นเวลา 11:59 น.นะ และตอนนี้นะครับผมก็ได้ขับรถมาถึงบ้านพี่แวนแล้วก็ย้ายของนะครับจากรถยนต์เรามาใส่ซาเล้งนะครับเพื่อที่จะ ขับเข้าที่จอดเรือนะครับเพราะรถยนต์มันเข้าไม่ได้นะก็เลยต้องเอาซาเล้งเข้ามานะครับแล้วก็ได้ถึงที่จอดเรือเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็น้ำลงชิบหายเลยนะเดินลำบากด้วย ตอนนี้พวกเราก็ได้เจอปลาเน่ามันลอยน้ำอยู่นะครับแต่ดูไปดูมามันเน่าแล้วก็เลยไปดีกว่านะครับตอนแรกคิดว่ามันยังไม่เน่านะตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับพี่แวนก็ลงไปก่อนแล้วนะผมก็รีบเตรียมของตามลงไปนะครับเห็นพี่แวนยิงปลามาแล้ว ผมก็เลยโดดตามลงมานะครับแล้วว่ายมาดูนะว่าพี่แวนยิงปลาอะไรไปนะครับ ในลงมาถึงผมก็ใส่ฟินก่อนแล้วกันนะน้ำมันไหลโคตรแรงเลยเว้ยนะวันนี้น้ำแรงมากเลยนะ ตอนนี้ผมก็เห็นแล้วนะครับว่าพี่แวนดึงปลาสากมานะปลาสากเหลืองผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับแต่ว่าพอผมสังเกตดูดีๆนะครับผมก็ได้เห็นกับปลาสากเหลืองอีกตัวหนึ่งมันตามมาเว้ยทุกคนผมก็ไม่รอช้ารีบเลยนะรีบขึ้นยางให้ไว จับยาง ดึงขึ้นมาด้วยความนุ่มนวลชแวบเข้าไปแล้วก็ดำลงไปเลยนะ นี่ทุกคนมองเห็นไหมปลาสากเหลือง นี่มันว่ายมาโฉบมาแล้วจะยิงนะครับ มันก็ตกใจก็พุ่งหนีไป มันก็กลับมาอีกรอบหนึ่งไม่รอช้าสมองจิ้มเรียบร้อย และนี่ก็คือปลาแต้มแรกของผมนะครับโดยที่ใช้เวลาในการย่ำกระหม่อมมันไม่ถึง1นาทีเลยนะลงน้ำมาไม่ถึง1นาทีก็สามารถได้ปลาตัวนี้มาแล้วนะครับ นี่ผมก็จะปิดชีพมัน โดยการเอามีด ย่ำกระหม่อมสมองมันนะครับนี่จิ้มสมองเรียบร้อยนิ่งแต้มแรกผ่านไป มาดูปลาแต้มต่อไปกันดีกว่านะครับผมลงมาที่ข้างเรืออีกครั้งหนึ่งนะลงมาก็ได้เจอกับปลาโฉมงามตัวใหญ่นะครับแต่ว่ามันว่ายอยู่ไกลนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปืนยางเส้นเดียวมันจะแรงขนาดไหนผมก็อยากลองยิงดูนะครับยิงไกลๆดูนะผมเล็งปืนให้ข้ามหัวเพื่อที่จะให้ลูกดอกมันย้อยลงมานะครับแล้วก็เหมือนแค่ไปสะกิดมันนะครับสะกิดไปนิดนึงนะยิงไม่เข้านะก็ได้พบว่าถ้าปลาอยู่ระยะไกลแบบนี้ก็ไม่ควรไปยิงนะนนท์นะก็ได้บทเรียนมานิดนึงนะครับมาเรามาดูปลาตัวต่อไปกันดีกว่านะครับว่าครั้งนี้ผมจะเจอปลาอะไรนะผมก็ จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ลงมาเห็นอะไรขาวๆนั่นมองไป อ๋อนี่ก็คือฝูงปลาโฉมงามฝูงใหญ่นะครับทุกคนดูดี ว่ายตรงเข้ามาแล้วฝูงใหญ่มากอันนี้ผมเล็งตัวหน้าสุดเลยนะไม่ได้มองตัวอื่นเลยนะครับไม่ได้เลือกด้วย ตัวนี้ตัวไหนอยู่ใกล้สุดก็คือยิงตัวนั้นเลยนะก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งแต้มนะครับยิงเสร็จแล้วก็ได้รีบว่ายขึ้นผิวน้ำนะครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงน้ำนี่ไม่ค่อยได้ดำน้ำลึกนะครับแล้วก็มาดำมาเพิ่งกลับมาดำก็รู้สึกว่าโอ้โหกว่าจะถึงผิวน้ำได้นี่เกือบตายเลยนะโคตรทรมานด้วยน้ำก็แรงด้วยน้ำแรงคลื่นก็หยาบด้วย โอ้รู้สึกไม่ค่อยจะไหวนะวันนี้ และนี่ก็คือปลาแต้มที่2ของผมนะครับนั่นก็คือปลาโฉมงามนะ นี่ตัวนี้ก็สวยมากครับดูดิแสงมันกระทบกับตัวแล้วแบบเป็นสีหลายสีเลยนะโคตรสวยเลยส่วนในตอนนี้ผมก็ได้เจอกับปลาอะไรวะเนี่ยอ๋อเจอกับปลาสากดำนะครับอันนี้หรือว่าเป็นปลาสากเหล็กนะเป็นปลาสากยักษ์อ่ะนี่คือปลาสากดำยักษ์นะครับแต่ตัวนี้มันตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ เนี่ยปลาสากนี่ไม่ชอบอยู่ตัวเดียวนะมันไม่ค่อยชอบอยู่เป็นฝูงนะครับ ค่อยเล็งสมองเนี่ยมันอันตรายนะครับปลาสากเนี่ยฟันมันโคตรคมเลยเว้ยเรียบร้อยครับนิ่งๆเลยนะ ปลาสากตัวนี้ก็เป็นปลาแต้มที่3ของผมนะครับเนี่ย มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะดำลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับมาลุ้นกันไปพร้อมกันดีกว่านะครับว่าผมจะเจอปลาอะไรนะทุกคนก็มากลั้นหายใจแล้วก็ดำไปพร้อมๆกับผมเลยดีกว่านะ ตอนนี้ผมก็ได้ลงมาที่ความลึกก็น่าจะ 16-17 เมตรได้แล้วมั้งเนี่ยทุกคนเห็นตัวเล็กที่ว่ายผ่านหน้านี่ไหมนี่คือฝูงปลากระมงหางเหลืองนะครับส่วนไกลๆนั่นก็คือฝูงปลาโฉมงามนะ นี่ก็เป็นปลาโฉมงามฝูงใหญ่มากเลยนะดูดิฝูงโคตรใหญ่แต่มันตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับผมก็พยายามมองหาตัวที่ใหญ่แล้ว แล้วผมก็ได้เหลือบไปเห็นตัวใหญ่ว่ายมาตามหลังมา2ตัว ไม่รอช้าค่อยๆเล็งไป ย่ำกระหม่อมเรียบร้อยครับเข้ากลางตัวเลยนะ ตัวนี้ก็ดึงแรงมากๆเลยครับปลาโฉมงามนี่ก็เป็นปลาที่ดึงแรงมากแล้วก็มันต้านน้ำด้วยจะสาวขึ้นมาเงี้ยจะดึงเชือกขึ้นมาก็ดึงลำบากด้วยมันต้านน้ำเกินอ่ะ อันนี้ผมเป็นอะไรวะเนี่ยอ๋อรู้สึกเหมือนอากาศมันจะตีออกจากปากนะครับก็เลยต้องรีบว่ายขึ้นผิวน้ำไวๆหน่อยนะ และนี่ก็คือปลาโฉมงามแต้มที่เท่าไหร่วะเนี่ย1 2 3 4แต้มที่4ของผมนะครับนี่ปลาโฉมงามก็เป็นปลาที่สวยงามอีกเช่นเคยนะ ผมชอบไอ้แสงที่ตอนมันกระทบกับตัวปลามากๆเลยดูดิสีตัวปลาที่แบบโคตรสวยอะมีลายสีด้วยแวววับเลยนะ และในตอนนี้นะครับผมก็ได้ลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะและด้านหน้าผมนี่ก็คือฝูงปลาโฉมงามอีกแล้วนะครับ นี่เต็มหมดเลยนะ แต่ผมนั้นก็ลีลานะครับพยายามมองหาเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดในฝูงนะครับ แต่ก็เลือกแล้วเลือกอีกมันก็แบบตัวพอๆกันนะผมก็ลังเลว่าจะยิงตัวไหนดีนะครับ ดูดิมาให้เลือกอย่างเยอะไม่ยิงนะครับ แล้วก็ปล่อยปลาลอยผ่านหายไปนะครับสุดท้ายก็อดแดกทั้งฝูงนะ ตอนนี้ก็เริ่มกั้นหายใจไม่ไหวแล้วต้องขึ้นเอาอากาศให้ไวนะครับก็อดแดกไปจริงๆนั่นแหละ จุดที่ปลาอยู่นะครับก็อยู่ที่ความลึกน่าจะ22ถึง 22ถึง15 เมตรนะครับราวๆเนี่ยนะจุดที่ปลาโฉมงามอยู่เยอะนะครับมันไม่อยู่หน้าดินนะมันไม่อยู่ข้างล่างมันอยู่กลางน้ำเลยนะ มาดูปลาตัวต่อไปกันดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็ได้ลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมก็ได้เจอกับปลาสากเหลืองตัวใหญ่นะครับด้านล่างนั้นทุกคนมองเห็นไหมในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่มันอยู่ไกลมากแล้วก็อยู่ตรงหน้าดินเลยมันก็ค่อยว่ายหนีผมนะครับผมก็ค่อยว่ายตามมันนะครับแต่มันว่ายตามไม่ได้อะน้ำมันไหลแรงเกินนะครับด้านบนนี่ก็เป็นปลากระมงหางเหลืองตัวน้อยไซส์กำลังน่าทอดเลยนะครับผมก็ไม่รอช้านะครับเล็งอันนี้แทนแล้วกันนะเรียบร้อย และนี่ก็คือปลากระมงหางเหลืองแต้มที่5ของผมในวันนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นปลาที่ตั้งใจยิงมากินเลยนะครับไม่ได้ตั้งใจไปขายเลยนะไซส์น่ากินมากตัวใหญ่มันกินไม่อร่อยนะครับปลาพวกนี้ต้องตัวเล็กนะครับกินอร่อยกว่าเยอะมาดูปลาแต้มสุดท้ายของผมกันดีกว่านะครับทุกคนมากลั้นหายใจแล้วก็ดำลงไปพร้อมๆกับผมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ ผมก็ดำลงมาช้าๆนะครับ แล้วก็ทำเสียงเรียกปลานะครับ ก็ได้เจอกับปลาโฉมงามอีกแล้วนะครับ นี่ว่ายมา2ตัว ผมปักหัวลงไปอยู่นะ แล้วผมก็เอียงตัวมาแบบดิจิตอลลงมา แล้วก็เล็งกลางตัวเรียบร้อยครับ นุ่มๆเลยนะ ทุกคนดูตอนเย็นดิ ยิ่งตอนเย็นลมยิ่งจัดเว้ย ยิ่งจัดแล้วก็คลื่นหยาบมาก แต่ช่างมันเถอะนะ มาดูปลากับเรากันดีกว่านะครับ นี่คือปลาแต้มสุดท้ายของผมเป็นปลาแต้มที่6นะ นั่นก็คือปลาโฉมงาม ตอนนี้ก็ดึงขึ้นเรือเลยนะครับ ดึงขึ้นเรือแล้วก็กลับเลยนะ จบ อันนี้แถมนิดนึงนะครับ อันนี้เมื่อกี้เป็นปลาแต้มสุดท้ายใช่ไหมครับ อันนี้แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ปลาแต้มสุดท้ายหรอก แต่ก็เป็นการเจอปลาครั้งสุดท้ายแล้วกันนะ ของวันนี้นะครับ มีคนได้ดำลงมานะครับ ทำเสียงเรียกปลาด้านหน้าผมก็มีปลาโฉมงามตัวใหญ่2ตัวว่ายหนีผมไปนะครับ แล้วมันก็ไม่ให้ผมย่ำกระหม่อมนะ ผมมองมาด้านข้างไว้ดูดีทุกคนแม่งอยู่ข้างตัวเต็มหมดเลยฝูงปลาโฉมงามอ่ะ โคตรเยอะ ผมก็เลือกไม่ถูกเลยครับว่าจะยิงตัวเล็กๆด้านหลังนั่นหรือว่าจะ รอตัวใหญ่ด้านหน้าโค้งกลับมานะครับ ตัวเล็กด้านข้างนี่ก็ไซส์ 2-3 กิโลกรัมนะ ตัวเล็กของผมนะ ไซส์ 2-3 กิโลกรัม ส่วนตัวใหญ่ด้านหน้านะก็น่าจะ 4-5 กิโลกรัมนะครับ นี่เป็นฝูงด้านหน้าเต็มหมดเลย แล้ว ผมก็ได้ขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยิงสักตัวนะ ได้ขึ้นแล้วก็กลับฝั่งกันนะครับ ก็นั่งเรือกลับฝั่งกันอีกยาวๆ
เก๋าใช่ไหม เก๋าเก๋าเก๋า โซนนี้นิ่งเลยนะ
ถึงฝั่งแล้วก็รีบขนของขึ้นรถนะครับ แล้วก็รีบกลับบ้านนะ พอกลับถึงบ้านก็ขายปลากันต่อนะครับ ก็ปลาก็มีคนรอซื้ออยู่แล้วนะครับ ปลาสาก แล้วก็ปลาพวกปลาโฉมงามนี่ก็เอาไปขายแพปลานะครับ นี่ก็คือสรุปยอดของวันนี้นะครับ ก็ได้คนละ1,000 กว่าบาทนะค่าขนมคนละ1,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ บ๊ายบาย